ไหลปุยหลุยไป แจ๋วแจ๋วแหวว อะไรได้ดีครับไปแดงต่อ นั่นแหละดีมากครับท่านผู้ชม โอ้โหไหลแล้วไหลลืมไหลเลือก ไหลต่อไป เอาละผมก็กราบสวัสดีทุกคนและทุกท่านนะครับวันนี้พี่ของพามาอยู่ที่เกมมาจองเวภาคหนึ่งนะครับจัดงบมาวันนี้ เก้าร้อยถ้วนนะมาเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์กันแล้วกันนะครับ อาเบ็ดเก้า จัดไปเอาปิดโบไหมวะเนี่ยกู ตอนนี้สี่ทุ่มสี่สิบเก้านาทีนะครับเล่นกับพี่คองนะมาจองหนึ่ง อัตราการแตกเก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กระโดดดุกดิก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  มาครับ เล่นดึกนิดนึงนะวันนี้ก็ออกกะเล่นแล้วก็จะนอนหลับ หรือเปล่าไม่รู้ เออมาท้ายคลิปมีคำตอบ มีคนขอมานะเกมนี้มาจองหนึ่งเออบอกว่าพี่คองขอเกมมาจองหนึ่งหน่อยนะหรือก็สองก็ได้ มาไม่ได้เล่นนานมากเออ ก็ลองเข้ามาเนี่ยเข้าฟรีเกมแล้ว สวย สวยหรูดูแพง ไปครับเป็ดเก้า ไม่ได้มีสูตรไม่ได้มีเทคนิคนะแต่เพียงอัตราการแตกมันเยอะ ก็เลยเล่นแต่คนขอคนเนี้ยขอมานานมาก โคตรนานประมาณ น่าจะต้นเดือนนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเล่นแบบล่าช้าจัดๆนะต้นเดือนที่แล้วนะประมาณปีใหม่เออเล่นให้แล้วนะ มาครับ ไหลปุยหลุยไป แจ๋วแจ๋วแหวว อะไรได้ดีครับไปแดงต่อ นั่นแหละดีมากครับท่านผู้ชม โอ้โหไหลแล้วไหลลืมไหลเลือก ไหลต่อไป ลอยสามตัวครับ อือหือโคตรสวย สวยจัดครับทุกคนครับ สามพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดบาท ใส่โคตรดีครับเป็ดเก้า อะไรก็ทะยานสู่ สามพัน กว่าแล้วนะครับ ไม่รู้จะไปต่อได้หรือเปล่านะ ดอกสุดท้าย ไหลได้ดี ไหลไม่ต่อ สวยครับปีแรกก็เปิดมาสามแปดสองหกไปกันต่อ เบ็ดยี่สิบครับ จัดไป ดีครับ ลุ้นด้วยงงด้วย <laughs> ถ้าใครเล่นแบบมาถึงขนาดนี้แล้วควรเลิกนะ อันนี้เล่นแบบลองดูเชิงเฉยๆนะครับ สี่ทุ่มห้าสิบเอ็ดแล้ว อ่า นั่นแหละความหายนะถ้าเล่นต่อคือไหลลงอย่างเดียวเลยครับทุกคน ไม่ไหลต่อด้วยวะ ไม่ไหลต่อด้วยวะทุกคน
二条东园一点红，
สี่พันหกสิบ ไม่ไหลต่อเว้ย
二条，五条，
ไหลไปอุ้ยได้เข้าฟรีเกมแล้วเป็ดยี่ โอ้โหแม่งดูดมาเกือบตอนแรกพ่อจะตัดท้วนนะเหลือ สี่พัน ว่าจะเลิกนะครับ สี่พัน ว่าจะเลิกนะแต่ว่าฟรีนี้จบเลิกเลย เลิกเลยเท่าไหร่เท่านั้น แต่ไม่น่าได้อะทรงแม่งเลยไปเอาเออ
六条，
โอ้สวย ไหลก่อนไหลก่อน เออสวยพันห้า หกพันห้ายี่สิบแปด โอ้สวยมาก
五条，
ไหลต่อไปอีก พันแปดแปดแปดเลขโคตรสวยครับ หนึ่งแปดหกแปดโอ้แม่งมีแต่เลขแปดแปดแปด
八万
ห้าจุดครับ
东园一点红，
ดีไหลต่อไป เออสวย
二条，
ไหลต่อเนื่อง อีกทีนึง ไม่ให้ เป็ดยี่ได้น้อยกว่าเป็ดเก้าอีกเหรอวะเป็ดเก้าให้ทั้งสามพันเป็ดยี่มาสองพันสี่เก้าสิบหก น้อยมากฟรีนี่ฟรีไป
二条。
ไม่ได้โอ้โหแล้วไม่ไหลต่อเป็ดยี่ทุเรศนะ ทรงเนี้ยทรงแดกนะครับถ้าเล่นต่อไปคือน่าจะหมด พอนะฮะตามสัญญา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจกับพี่คองด้วยนะนี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ